เราหลังกลาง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 
เออตีวงบ้านใหม่ยันแม่
มันก็จะต่อมันก็จะต่อมันได้ปืนมันได้ปืนฉันต่อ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 ได้ปืน เฮ้ย ขาดเฮ้ยขาดขาดมาชุบบอลหน่อยมาชุบบอลหน่อย
มีตัว
ไหน
ผมบ้านผมบ้านผมสองตัวพี่ขึ้นชั้นสองตัว
ช่วยหน่อยเร็ว
ชั้นหนึ่งก็มีพี่
โอ้ยแม่
กูโอ้
เฮ้ย
กูยิงบ้านตรงนั้นน็อกกูกำลังน็อกปุ๊บว่าเสียงเพื่อนนี่หว่า
โอ้ยเอ้ย พวกมึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย
แล้วยืนเรียงกันนิ่งๆแบบนี้เดี๋ยวโดนยิงนะ
ทิกแท็กโทตึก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 อะไรอะ
ยืนกันเป็นเจนนุ่นโบเลยนะ
อืม ดูครับเกมแคบ
เอ็นค่ะ
ไอพวกนี้นี่มันว่างเนี่ย เฮ้ยเอเข้าได้เนี่ยเอเข้าได้เนี่ยเอเข้าได้เนี่ยเอเข้าได้บ๊อบบ๊อบบ๊อบจะฟรีเว้ย เฮ้ยบ๊อบบ๊อบไปบ๊อบ
นิดนึงพี่นิดนึงพี่
เราเราเช็คขวาเราเช็คขวา
แพนเปิดนะกูแพนเปิด
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวนึงเฮ้ยตัวนึง
เฮ้ยเจ็บเจ็บสองเลยนะเราอ่ะเราเจ็บสามคนเลยนะ
เล่นดีเล่นดีเล่นคอร์สคอร์สเอาไม่ต้องผูก
One enemy remaining. Last player standing.
ได้ได้เวลาได้ได้เวลา
โอ้คลิกขวาทีเดียวก็ตายแล้ว
ไม่ตาย
โอ้คลิกขวาทีเดียวก็ตายแล้ว มาทำอะไร แต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ
ชื่อไม่ได้นะ
มึงไปมึงไปอยู่กับอีโวสีเหลืองกันนะไอสัตว์ เดี๋ยวมันมาแล้วไปอยู่ด้วยกันเลย
ทิกแท็กโทตึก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 อะไรอะ
แล้วป้า
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ตายแล้วตายคู่
Hello there.
เรียบร้อย อุ้ยเฮีย
เรามีงานก่อนว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่ว่ายน้ำอยู่รอรอดูรอรอดูพี่ก่อน รอดูพี่
เงียบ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  กูตาย เลิกย้ายเกม จะพังแล้วจะพังแล้ว
หน้าตึกลงหน้าตึกลง
หน้าตึกลงหน้าตึกลงจะพังแล้วยิงไม่หล่น ลงเอามัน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 
Wait a minute.
รถไหลรถไหล รถไหลรถไหล
เอามาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮม ทาโร่ตึง
รถไหลรถไหลรถไหลแหมมีคอนเทนต์นะแต่เว้ยวันเลยเว้ยเฮียหนุกหนาเว้ย ป๊อปล็อกนะล็อกไว้นะ
ล็อกอยู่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 
โกมาโก
พี่เดินอยู่
เฮ้ยมีดันว่ะพี่
โอเคโอเค
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพี่
โกโกมีบายปะโก
มีมีมีบายตรงไหนพี่
บายเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย แม่บายกูทำไมอ่ะ สวย
เอาให้เอาให้พี่เอาให้เอาให้
เอเข้าได้เอเข้าได้เอเข้าได้
เอ้า
ตายแล้วตายแล้ว
ติดกูติดกูหลังกูหลังกู
One enemy remaining.
กลางกลางกลาง
แพนเลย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 เออ ไป
Last player standing.
ลบเก้าสิบลบเก้าสิบตรงนิ้วมาลบเก้าสิบตรงนิ้วตรงนิ้วสวยฮิวก่อนนัดเดียวนัดเดียวตายนัดเดียวตายนัดเดียวตายอ้าว
ว่าไงอ่ะ
เอ้ยมึงคุยกับใครไอ้โอ้ยเธอ pro player ผู้หญิงไอ้สัตว์ นัดเดียวนัดเดียวน้องนิวนัดเดียวนัดเดียวโอ้ยอ่ะไอ้เหี้ยรีบมาแบก อ้าว
คะ
ใครเรียกช่างมาซ่อมครับเนี่ย
เออ เบอร์หนึ่งหกศูนย์ หกหกครับ
แสดงว่าซ่อมทุกคันถูกไหมครับ
เขาบอกว่าแลมโบ
โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บตังค์กับเจ้าของเบอร์เลยครับ แต่ถ้าช่างอยากได้ตังค์ผมช่างก็ต้องเอาเบอร์ผมไปด้วย
คนที่แสนดีกำลังจะหายไป คนที่ชั่วร้ายกำลังจะเข้ามาแทน
มาพูดอะไรเมื่อกี้ หนูได้ยินนะ
เอาเบอร์กระเป๋าเบอร์กระเป๋า ได้ยินไม่หมดหรือเปล่าเมื่อกี้บัสขับออกรถมาก่อน
ไม่คะหนูออกมาตั้งแต่แรกเลย
มึงว่างใช่ไหมลองจบแคปไปเม็ดนึงดิ
แล้วใครหนีอ่ะ
ตำรวจเขายังไม่มาถ้ามาเขาขึ้นมาเดี๋ยวหนีเร็วๆไปจบมาเก็บเม็ดนึง
ก็ได้
สงสัยมันติดลูกมันมา
แล้วบอกก็เชื่อได้
Heaven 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 กับสกิน
Last
กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรงงๆให้กูเห็นกูว่าแล้ว ก็กูก็พูดอยู่ว่าสกินกับ heaven กูจะไปรู้เหรอไอ้เหี้ยไม่ได้ดู mid control จบจบเลยเนี่ย mid control จบเลย mid control จบเลย
โอเคนะ
ไม่คือ ไอสัตว์เอ้ย mid control จบจบเลยเนี่ย mid control จบเลย mid control จบเลย
Sound muted.
นี่ มันคิดว่ากูพูดเล่นไงแต่กูทำแต่กูเอาจริง
ไปถึงอะไรพี่
เลขาผู้หญิงแล้วเหรอ พี่ดำแล้วพี่ไม่กลัวเจ๊เหรอ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกูไม่ได้เอามาทำเมียนี่ไอ้เหี้ย
เอาเพื่อเจ๊เขาว่าอะไรอย่างเงี้ย
จะว่ากันตอนมึงพูดเลยแหละไอ้สัตว์
จะเอาเลขามาทำอะไรอ่ะ
กูจะให้มาดูแลเรื่องเรือนี่แหละไอ้สัตว์
ดูแลเรื่องเรือ
อีทีนี้ที่ดูไม่รู้เรื่องเลย
เคล
อยู่แล้วขวา
เออดูซ้าย
Blocking sight.
มึงอย่าแหลมเกินนะ
เยอะเยอะปัดหน่อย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  เฮ้ยไม่โดนเลย ไม่ ไม่โดนสักนัดเลยไม่โดนสักเล่มเลยเมื่อกี้ ฮัลโหลคุณเจมส์ครับอ่าเป็น Civic เอช อี วี อาร์ เอส ตัวไฮบริดสีฟ้าต้นเดือนมีมีรถไหม ได้แค่คันเดียว สีฟ้ารอนานไหมครับ โอเคครับ แป๊บแป๊บนึงครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โอ้ครับรบรบกวนขอคุณสมบัติอยู่ไหนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยโทรศัพท์ข้างนอกแป๊บนึงครับฮัลโหลคุณเจมส์อ่าว่าไงมันมันมาสีอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไป confirm สักครู่ครับ ไอ้เชี่ย เฮ้ย แม่นี่แม่ก็ไม่รับสายอีกไอ้นี่ก็โทรมาอีก โอ้โห โทรหาเมลบีอีก ฮัลโหล
ไป ให้หนูไปที่สวนสนุกหรือว่าที่แลนด์ม่วง
ที่ที่แลนด์ม่วงที่แลนด์ม่วง
แลนด์ม่วงโอเคครับ
โอเคโอเคไอ้เหี้ยแม่แม่วุ่นวายจัดวุ่นวายจัดวุ่นวายจัดไอ้เชี่ยไอ้อ้วนโทรมาอีก ฮัลโหลว่าไงอ้วน ตื่นยังไม่เป็นไรนอนที่เต็มอิ่มก่อนตื่นมาค่อยว่ากันพี่จัดการให้เสร็จแล้วเล็กน้อย Oh my god Oh my god Oh my god เออทางผ่านโอนเรือก่อน เออมันมีคนขับอะไรนี่หว่าเฮ้ยเอ้ย แม่งไอ้สัตว์ วุ่นวายวันนี้มันเป็นวันที่โคตรวุ่นวายเลยว่ะ เฮ้ยวัยรุ่น กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไม่เล่นแม่งแร่ดอกไปไอ้สัตว์
One enemy remaining. Flawless.
โอ้ยเหี้ย คมปัดแค่ปัด มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยรอบมาไอ้สัตว์ไม่โดนสักนัดเลยไม่โดนสักเล่มเลยเมื่อกี้ เฮ้ยไอไอไอเดิร์กมึงไปกันเอได้ป่าวะ พี่จะรอช่วยพี่จะรอช่วยบีตรงตรง market มันชื่อวาเดิร์กไม่เห็นเหรอ
มันอาจจะชื่อเวเดอร์เอ็กก็ได้
ชื่ออ่านว่าอะไรวาเดิร์กหรือว่าเวเดอร์เอ็ก
เวเดอร์เอ็กครับ
ไอ้เหี้ยวาเดิร์กไอ้เหี้ยวาเดิร์กเวลาเดิร์กเวลาเดินไปเล่นขวาเพื่อนได้นะเว้ยวาเดิร์ก
เวเดอร์เอ็กครับ เรียกเดอร์ก็ได้พี่
ไม่มันเสียเวลามันกำลังตกอยู่ไงมันทำเวลาอยู่ ป้าบก้มลงไปปุ๊บฉลามมาว่าไงเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมมันลึกขนาดนั้นน่ะโอ้ my god โอ้ my god อย่า เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยได้เวลาโชว์ เจ็ตไทยแลนด์อีกแล้วไอ้เหี้ย
Go let's go
มี
Take control of me, get the vibe. It's gonna be lit tonight. No lie, hypnotized, pull another one. It's alright. I know what you want. It's the vibe. It's gonna be lit tonight. No lie.
ทำเท่ไปเถอะไอ้สัตว์ ปีนี้แม่งโดนกูแล้วไอ้เหี้ย
That body, let me see you just do it, get them hundred percent. Move that body, let me see you just do it, girl, go and represent. Shake that body, let me see you just do it to the fullest extent. Move that body, let me see you just do it, girl, you're magnificent.
เอาปืนเปล่า
Eyes, they all over me, don't be shy. Take control of me, get the vibe. It's gonna be lit tonight. No lie, hypnotized, pull another one. It's alright. I know what you want. It's the vibe. It's gonna be lit tonight. No lie, no lie, no lie. It's gonna be lit tonight. No lie, no lie, no lie. It's gonna be
Enemy remaining.
โอ้ยาวตัวท้ายเจ็ดแม่งกูจะเอ็ดอีกแล้วไอ้สัตว์
Girl, you never miss. Your eyes, they all over me. Don't be shy. Take control of me. Get the vibe. It's gonna be lit tonight. No lie. Lit tonight. No lie.